This summer loving.
นี่คือการปรับโฉมครั้งแรกในรอบ 4 ปี
And I go on forever.
โอ้ สลาลอมคราวนี้เร็วขึ้น โว้
ถือว่าปรับเยอะกว่าที่คิดนะ ก็ถือว่าเกินคาดนิดนึง
นิสสัน อัลเมร่าใหม่เครื่องยนต์ 1.0 ลิตร 3 สูบเทอร์โบ 100 แรงม้า แรงบิด 152 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ CVT นี่คือการปรับโฉมครั้งแรกในรอบ 4 ปี ลองขับกันเลยดีกว่า มา พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป โว้ว คล่องตัวเหมือนเดิม ช่วงล่างจะเน้นนุ่ม ติดนุ่มนิดนึง สถานีต่อไปคือ ซอกแซก เบรกนิดนึง แล้วก็จุ่มคันเร่งเพิ่ม เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบ ยังคงแรงเหมือนเดิม ว้าวว้าว
โค้งขวา
ครับผม โว้ นี่คือสลาลอม สลาลอมคราวนี้เร็วขึ้น โว้ว โอ้ ช่วงล่าง เฮ้ย เอาจริงแม้ว่าจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร แต่ก็รู้สึกว่าใช้งานปกติเนี่ย ก็ไม่แย่ และขับสนุกสนุกอย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะให้บู๊แบบว่า <laughs> Fast and Furious อันนั้นคงอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวสักนิดนึง โอเค เอาล่ะ ต่อไปสลาลอมอีกสักรอบหนึ่ง รอบที่2ในความเร็วต่ำ ไม่ได้ต่ำเลย เอาจริงนะ โอ้โห ขับสนุกเว้ย เอาจริง เบรกยังดีอยู่เหมือนเดิม เหยียบสักหน่อย นี่เป็นการรื้อฟื้นความทรงจำนะ เอาจริงๆแล้วรู้สึกว่า นิสสัน อัลเมร่าเนี่ย ในแง่ของการขับขี่ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่ชอบขับรถแบบบู๊มันๆขนาดนั้น เนี่ยถามว่าคล่องตัวไหมมันก็คล่องตัวนะ ยัดเข้าไป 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 โอเค แม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ผมว่าใช้งานทั่วไปมันก็เพียงพอแล้วแหละ โอ้ เอาละ ขับเสร็จเรียบร้อย ถ้าว่ากันจริงๆแล้ว แม้ไม่ได้ต่าง แต่ก็ขับดีอยู่นะ เดี๋ยวไปสรุปจุดต่างกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Nissan Almera เอาล่ะ หลังจากที่ลองขับมาเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาพูดถึงจุดต่างใน New Nissan Almera นะครับ และคนที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ พี่กันนะครับ ซึ่งเป็นทีมคอนเทนต์ของ Carsideteam นั่นเอง Say hi ครับท่าน
สวัสดีครับ
ในฐานะที่คุณคลุกคลีด้านข้อมูลของรถทุกรุ่น <laughs> รวมไปถึงจุดต่างด้วยเล่าสักนิดหนึ่งจุดต่างของ Almera รอบนี้เป็นอย่างไร
โอเค จุดต่างจุดแรกเลยนะครับ อยู่ที่ไฟ Daytime Running Light นะครับ
ฮะ
มัก
มาแล้วเหรอ
มาแล้วก็หน้านี้มันจะเป็นแค่ไฟหรี่ธรรมดา และเพิ่งมาเพิ่มตอน Nissan Almera X เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
งวดนี้มันก็มาเป็นแบบเต็มระบบแล้วนะครับ
ตรงกุญแจที่ถืออยู่เนี่ยมันจะมีตัวฟังก์ชัน Remote Start ไอ้ Remote Start เนี่ยมันทำได้2ที่ก็คือที่กุญแจอีกอันนึงคือตรงไหนอะพี่กัน
ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะมีแอปของ
อ๋อ
Nissan Connect Service อยู่ครับ
โอเคไอ้ตัวนี้มีมาให้แล้วก็ดอกกุญแจเปลี่ยนไปกุญแจเนี่ยถามจริงอันนี้มันเหมือนของรุ่นไหน
โอ้โห นี่ X-Trail ใหม่ Ariya ใหม่ แล้วก็รุ่นหลังๆที่จะเปิดตัวหลังจากนี้ด้วย
อาริยา เราต้องใช้คำว่าเราจะระลึกถึงพวงกุญแจทรงเม็ดข้าวนะครับ
และว่าที่ Flash Drive ด้วย
<laughs> เอาไอ้ตรง detail จุกจิกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดที่สุดยังไงพี่กันอันไหนที่มันเปลี่ยนแปลงชัดสุด
กระจังหน้านี่เลยครับ เส้นโครเมียมมันจะมาเยอะมากจากเดิมที่เป็นแบบ V motion เป็นแบบ V ที่แท้จริงเลย
ตอนแรกมันจะเป็น V ใหญ่ๆ V แบบตะโกน
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้คือมาเป็นโครเมียมซี่ๆแทน
ครับ มันจะเส้นเยอะมากเลย
อ๋อแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะผมว่ามันมีความมีบางอย่างที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
ใช่ครับและเป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายคนบอกว่าอยากให้ใส่กันมานานแล้วโลโก้ใหม่ครับ
นี่เป็นรถรุ่นแรกนะครับของนิสสันบ้านเราที่ใส่โลโก้ใหม่นะครับซึ่งหลายคนเรียกร้องว่าทำไมไม่ใส่นิสสันคิกนะครับก็มีพี่คน
ใช่
R&D เขาก็ถอนหายใจไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
ในที่สุดก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้แค่นี้นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นโลโก้นิสสันทั้งล้อแม็กฝากระโปรงท้าย แล้วก็พวงมาลัยเป็นโลโก้ใหม่หมดแล้วนั่น
ด้านข้างนี้ไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับล้ออัลลอยหลายคนอยากได้ล้อ 16 และก็ล้อ 17 แบบเวอร์ชันอเมริกา แต่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องเครื่องยนต์และภาษี eco car อยู่ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับมลพิษ
ใช่แต่ว่านิสสันก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับเขาก็จะมีชุดแต่ง ล้อขนาด 16 นิ้วอยู่ ซึ่งอันนั้นจะเป็นชุดแต่งภายนอกที่เรียกว่า Ignite Package ส่วนด้านในจะเป็น Icon Package แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือคุณอยากได้ทั้งภายนอกภายในเขาก็จะมีเซตให้เหมือนกัน
ด้านท้ายสิ่งที่ต่างจริงๆก็คืออันนี้ครับโลโก้นิสสันใหม่ตามที่พูดมาก่อนหน้านี้ และแค่นั้นเลย
แต่ว่าตรงคิ้วฝาท้ายแต่ก่อนนี้มันจะมีโครเมียมป่ะอ๋อไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีครับ ใช่ครับ
แค่นี้เหรอโอเค อ่ะฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับอุ้ยแต่ฝาท้ายจริงอันนี้ก็แอบหนักอยู่นะ แล้วก็
ชุดปะยาง
เป็นชุดป่ายาง โอเค ก็หลักๆสำหรับภายนอกนะ
เขาได้ไฟท้ายแบบนี้มาก็โอเคแล้วครับสำหรับอเมร่าบ้านเรา
ก็คือไฟท้ายเป็น LED แต่ไฟเลี้ยวยังเป็น
หลอดไส้
แบบหลอดอยู่นะ
เขาให้แบบนี้มาก็โอเคแล้วครับ
ยังหลอดไส้อยู่ โอเค
แต่ที่น่าขัดใจก็คืออันนี้คือชุดแต่งใช่ไหมครับท่อไอเสีย
มันไม่ใช่ท่อจริงนะอันนี้คือเป็นท่อที่แบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> ถ้าเกิดอยากจะเสริมสร้างจินตนาการนะครับเราจะทำการขอบตรงนี้แล้วก็ใส่เสียงเครื่อง 1JZ นะครับพร้อมกับเอฟเฟกต์ ไฟ ออกจากท่อนะครับผม มันเร้าใจมากๆเลยแต่ว่าในความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันนี่คือ eco car มันไม่ใช่ sport car เอาละอยู่ภายในห้องโดยสารของ New Nissan Almera เล่าจุดต่างภายในห้องโดยสารของ Almera รอบนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไงพี่กัน
สำหรับจุดต่างแล้วก็คือโทนสีหลักที่ใช้ ถ้าใครใช้อัลเมร่ารุ่น V กับ VL จะพบว่าไอ้ตรงแผงคอนโซลตรงนี้กับแผงประตูจะเป็นสีเบจไม่สิต้องบอกว่าเฉพาะแผงคอนโซลดีกว่า
แผงคอนโซลจะเป็นสีครีม
ใช่
สีเบจสีครีมอันนี้กันแล้วแต่
ในรุ่น V กับ VL นะ
ในรุ่น V กับ VL
มา
แต่รอบนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ย
สีน้ำเงินอ่อนน้ำเงินอมเทาคือต้องสังเกตดีๆต้องพบว่ามันคือน้ำเงินอ่อน
อ๋อ เรามี insert นะครับเพราะว่าเขาถ่าย insert มาสีภาพสีอะไรมันจะชัดเจนส่วนที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งคือ
แผงประตู
มีแผงประตู
ก็จะมีการบุนุ่มที่มันโอเคขึ้นเยอะเลยอ่ะเพราะจากเดิมที่เป็นแบบพลาสติก
คือก่อนที่เราจะรีวิวเนี่ยทาง R&D เขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าวัสดุหนังที่เขาติดตั้งมาเนี่ยเขาจะติดตั้งในโซนที่ เรียกว่าร่างกายของเราอ่ะสัมผัสหรือวางบ่อยอย่างเช่นที่พักแขนหรือขอบประตูที่เวลาเราขับรถเราก็จะแบบเท้าคางอย่างเงี้ยเขาก็จะเพิ่มวัสดุบุหนังเพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะถึงแม้กระทั่งในตรงกลางเนี่ย ก็เฮ้ยแต่อันนี้ตรงกลางเนี่ยมันก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เหมือน
ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่อ่ะเหมือนบุวัสดุหนังใหม่
อัปเกรด
อัปเกรดดูดีขึ้นแต่ของก็จะดูกระจุ๋มกระจิ๋มนิด
นี่เอ๊ะแต่ข้อเสียก็คือว่าตอนนี้ไม่มี USB ตรงนี้แล้วนะ
USB ย้ายไปอยู่ตรงกลาง
ไม่ย้ายครับตัดออกเลยครับ
อ๋อตรงตัดออกตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อในกลางคอนโซลไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
ในนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
มีแค่ตรงนี้ตรงเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Wireless Charge
ใช่ครับ
เรื่องเสียงเหมือนเดิมรองรับ Apple CarPlay Android Auto
แต่ที่เหมือนเดิมคือโลโก้แค่นั้น
ใช่ ที่เขาชูอีกอย่างหนึ่งคือกระจกมองหลัง อันเนี้ยคือเป็น
ตั้งแต่ปี 2022 แล้ว
Model Year 2022 เขาติดตั้งมาให้ มารอบเนี้ยเขาก็ติดตั้งมาให้เหมือนเดิม นี่คือกระจกมองหลังแบบ frameless ก็คือไม่มีกรอบ คือมันแบบมันเป็นขอบ แบบดูสวยนะ เขาชูเลยว่านี่คือ เป็นรุ่นแรกที่ติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้มา และอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนี่
ปุ่ม SOS
SOS จริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งมันจะ detect ทั้งตัว GPS ซึ่ง GPS เนี่ยจะวัดจากตัวมือถือ แต่ว่ารถคันนี้มี eSIM เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะสามารถระบุได้ว่ารถคันที่เราขับเนี่ยอยู่ที่ไหนตัว service ต่างๆ จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที
อืม
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีลิงก์กับตัวแอป Nissan Connect Service ซึ่งอันนี้เป็นแอปเวอร์ชันใหม่ละ เดี๋ยวในวันที่คลิปนี้ on เนี่ย แอปตัวนี้ใช้ได้ละ มันจะมีฟีเจอร์เยอะมากมาย แต่สรุปง่ายๆครับ ปลดล็อกรถ ล็อกรถสตาร์ทรถได้ในระยะไกล แล้วก็ปักหมุดรัศมีต่างๆ ได้ เช็คได้ว่าขับรถไปนั่นไปนี่ สมมุติว่าพี่การแอบไปซื้อของนะครับ ซึ่งเป็นของที่อาจจะแอบพ่อแม่ซื้อนะครับ พ่อแม่ก็เช็คได้ว่า
เซอร์ไพรส์
พี่การอยู่นี่นะครับ ก็จะโทรเช็คได้เลยว่าอยู่ไหนนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าข้างบนเขาไม่มีกล่องเก็บแว่นอีกแล้ว
ปกติแต่ว่า รุ่นที่มีกล่องเก็บแว่นดูท่าทางไม่มีไม่กี่รุ่นหรอกนอกจาก ATIV ว่าผมยังนึกไม่ออกเลย
ซิตี้ก็ไม่มีมาให้ แผงบังแดด เหมือนเดิมไม่มีไฟ
แต่ก็ยุติธรรมนะให้มาสองข้างเลย
<laughs> โอเค ส่วนเบาะนั่งคันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าหุ้มหนัง แล้วก็หุ้มหนังแบบว่าใช้วัสดุเขาเรียกว่าโคเล่โมดูเล่
ใช่
เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนี่แหละครับ ซึ่งเป็น option ที่ติดตั้งมาให้ตั้งแต่ MY
ใช่
2022 รุ่นปีที่แล้วนี่เอง
มีอีกจุดหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนเห็นปุ๊บเฮเลยครับ
นี่คือ
Cruise Control ครับ
<laughs> ผมปรบมือให้เลย <laughs> มันเป็นของที่รุ่นที่แล้วอ่ะร้องขอมากๆ เพราะว่าจริงๆรถในราคา ประมาณ 500,000 ไปปลาย 600,000 ต้นๆ เกือบ 600,000 กลางๆเนี่ยมันเป็นของที่ควรจะมีแล้ว แต่บอกไว้ก่อนนะว่า Cruise Control ใน Almera เนี่ยมีกี่รุ่นย่อยนะ
3ครับ
มี EL
EL V แล้วก็ VL
มีแค่นั้น แล้วพวงมาลัย
เฮ้ยแต่
ปรับยังไงนะ เดี๋ยวลองดูดิ
สี่ทางเหมือนเดิมเป๊ะ
แต่ตำแหน่งโอเคใช่ไหมที่คุณนั่ง
ได้อยู่ครับ
เพราะเขาบอกว่านี่คือเบาะในลักษณะแบบ Zero Gravity เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากนักบินอวกาศ
อารมณ์เหมือนทิ้งตัว
ใช่ แต่ทิ้งตัวแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้มันก็ โอเคนะ
ร่างใหญ่นะ คุณน่ะร่างใหญ่กว่าผมประมาณ3เท่าได้อะ
ถือว่าไว้ใจได้
ไว้ใจได้นะแต่คุณลองปรับเวลาที่คุณขับดิ
ใช่ โอเคก็ถือว่าได้อยู่
ได้อยู่นะ
ครับ
แต่เสียดายตรงที่เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้
จริงๆมีรุ่นไหนที่ยังปรับได้มั่งนอกจาก CS
<laughs>
Mazda 2
AT ก็ไปปรับไม่ได้ด้วย City ก็ปรับไม่ได้ด้วย ส่วนเบาะหลังเนี่ยจริงๆงานเหมือนเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใด แต่ก็จะมี USB ให้ชาร์จอยู่ 1 ช่องเท่านั้นเอง ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยภายในของ Almera ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ ถูกไหมออปชันที่ใส่เข้ามาก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้
ก็ ถ้าว่าในเรื่องของความสะดวกภายในนะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคนทั่วไปนะ
ครับ
แต่สำหรับในมุมมองของพี่กันก็คงอาจจะอยากเติมอะไรนิดหน่อยถูกไหม
อาจจะไม่ได้เติมแบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างอะไรแค่ ให้หายขัดใจก็พอ
อย่างเช่น
อย่างเช่นว่า อันนี้น่าจะมีไฟซึ่งผมเข้าใจได้เพราะคู่แข่งยังไม่ให้มาสักอันเครื่องเสียงฟังก์ชันครบแล้ว
ไม่มีฮีเตอร์
ไม่มีฮีเตอร์ครับ
eco car ส่วนใหญ่เขาไม่มีฮีเตอร์เขาบอกว่าเพียงพอแล้ว
ปุ่มสตาร์ทนะข้อดีก็คือว่างวดนี้เขาให้ทุกรุ่นนะถ้าที่เช็คมา จากเดิมที่ให้แค่รุ่น EL ขึ้นเพราะเสริมนิดนึงเบาะหลังเนาะอยากได้ที่พักแขนกับเบาะพับได้จากรุ่นต่างประเทศ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดนะ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ New Nissan Almera เขาเพิ่มเข้ามานี่คือกล้อง ตัวนี้คือกล้อง ADAS ซึ่งเดิมทีเนี่ยไม่มี Almera รุ่นก่อนเนี่ยเขาจะใช้เรดาร์นะครับแต่มา รอบนี้มีการติดตั้งตัวกล้องนะครับซึ่งกล้องตัวนี้ไม่ได้เอาไว้จับหน้ารถแบบว่า driver recorder นะแต่มันคือกล้องที่เอาไว้ตรวจจับทั้งวัตถุและเส้นถนนซึ่งนั่นหมายความว่าตัวระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ของ Nissan Almera รอบนี้มีการปรับปรุงมาใหม่ จริงๆตัวเดิมมันมีอะไรบ้างนะ
ตัวเดิมมันจะมีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ
มี blind spot มาให้ rear cross traffic ก็มีมาให้
ใช่ blind spot
หลักๆก็เป็นระบบทั่วๆไปแต่สิ่งที่ Almera รอบนี้ปรับแล้วก็เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือตัว Lane Departure Warning เพราะว่ามันมีกล้องมาแล้วมันเลยสามารถจับเส้นถนนได้จับวัตถุด้านหน้าได้ชัดขึ้นแล้วก็อีกระบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Auto High Beam Option พื้นฐานความปลอดภัยถุงลม 6 ลูกมีมาให้ทุกรุ่นย่อย
เขาเสริมนิดนึง เดิมทีมีเฉพาะรุ่น V กับ VL คราวนี้ก็จะให้มาครบทุกรุ่นครับ
VDC มีมาให้ ABS มีมาให้ ออปชั่นความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้มากขึ้นแล้วนั่นเอง และนี่คือ New Nissan Almera นะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเรายังไม่ทราบในแง่ของราคาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นในแคปชั่นให้ดูแล้วกันว่าราคาและรุ่นย่อยเนี่ย เท่าไหร่อะไรยังไงแต่แน่นอนการปรับโฉมรอบนี้มันก็ต้องมีการเพิ่มราคาเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วของค่ายรถ
ใช่
ใช่ดังนั้นเนี่ยก็ในมุมของพี่การการปรับโฉมรอบนี้เป็นยังไง
ถือว่าปรับเยอะกว่าที่คิดนะเพราะว่าตอนที่เห็นนิสสันอัลเมร่าในตลาดอเมริกาผมว่าเขาเปลี่ยนแค่ด้านหน้าภายในแทบไม่เปลี่ยนเลยถ้าเป็นเวอร์ชันไทยปุ๊บด้านหน้าก็เปลี่ยนโลโก้ก็เปลี่ยนแล้วก็ภายในก็มีการเติมออปชั่นให้มันครบเครื่องขึ้นก็ถือว่าเกินคาดนิดนึง
ส่วนของผมเนี่ย Almera ใหม่เนี่ยปรับโฉมรอบนี้ดูเหมือนจะอิงผลสำรวจจากลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้อยากได้อะไรอยากให้เพิ่มอะไรซึ่งนิสสัน มอเตอร์ประเทศไทยก็ได้ใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาแล้วความปลอดภัยเพิ่มขึ้นแต่อาจจะไม่ได้มากเมื่อเทียบกับ eco car หรือซีดานขนาดเล็กตัวท็อปๆที่ขายอยู่ในบ้านเรา ซึ่งรายนั้นเนี่ยโอเคราคาก็ทะลุไป 7-8 แสนแล้ว แต่ในแง่นิสสันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาจะเน้นในแง่ของความคุ้มค่าเป็นหลัก ส่วนตัว มองในแง่ของ performance โอเค คันนี้น่าจะถือว่าใช้ได้เลย ในราคาที่สมเหตุสมผล แต่ในแง่ของ option feature นั้น อาจจะยังไม่ได้สุดเมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่น ก็ถือว่าเป็นความหวังของ The Bag ของแบรนด์นิสสันเลยก็ว่าได้ แต่จะถูกใจหรือเปล่า อันนี้คุณผู้ชมต้องเป็นคนไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะครับ รถลงโชว์รูมแล้วก็ลองไปดูคันจริงไปลองขับกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่กันด้วย
ครับยินดีครับ
และเราจะเจอกันบ่อยขึ้น
ครับ
นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกช่องทางรวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่กับการพาชมรถใหม่ในคันต่อไปครับ